ให้อยู่นี่
นี่นะ
ลืมตาหอกเขาเขากองบ่ได้รับ
อ้าว
แม่แล้ว
มา
ไปหนุ่ยไปอยู่บนบ่ออยู่ข้างบน
เออ
อยู่นี่เห็นนี่เอาไปหนุ่ย
ไปนู่น
ไม่เห็น
ไปนู่นเลย
เด็กกัน
หนึ่งเข้าไป
เออเด็กกัน
ปล่อยข้างนี่
ตีอ่ะ
หนึ่งหนึ่งเข้าไปหนึ่งเข้าไปพยายาม เอาหนึ่งเอาหนึ่งนี่อยู่กลางเออ
เออ
เอาใครให้ทำไม
เอาเออ
ทำไมใครให้
หมอความเข้าไปเลยครับ
ใครให้เนี่ย
ไปอยู่กับไปอยู่ข้าง
ใครให้วะเต็มเลย
ไปอยู่ข้างหลังป้าไปไปอยู่ไป
หนึ่งเห็นทิ้งก่อน นั่นแหละโอเคไป
เอออันนี้เดี๋ยวเอาผมเอาผมแล้วปอกเอาปอกขยับมาหน่อย
เอออันนี้ไงใส่หัว ใส่หัวลูก
อันนี้เออ
โดย
นะเข้มพอ
เออ เออ
ปีเก่าก็ลงไปแล้วปีเมื่อเกี่ยวมาหลอดมาถึง ลูกลูกหลานก็บัดสียิดบัดสีมันทุกสิ่งทุกอย่าง มันลืมพ่อลืมแม่ทุกสิ่งทุกอย่าง เนี่ย
เออลูก
ขออวยพรถึงลูกหลานมีความสุข สิ่งใดสมความ
เออ
ปรารถนาทุกสิ่งสิ่งใดสมใจ มีลูกเป็นหลานสอนที่อยู่ถอยของคำ ทุกสิ่งอย่างขอมีความสุข เรื่อง สัพพิติโยวิวัสตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตระโยสุขีทีฆายุโก ภวะอภิวาปานาสีทิจานิจังปตายโนจัตตโรธรรมาวัฏันติ อายุวัณโณสุขังพลมังสุขังพลัง
สาธุ
เอาเด้อ
สาธุ
ตู้อีกอะ
<laughs>
เออตู้อีกอะ ปอจุ๊บตัวหลานได้ร้อยกะคุณจุ๊บไปจุ๊บหลานได้ร้อย เจ๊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 เออ
เอาผมมาไปผมมาดีๆ
เจ๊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 
ใส่
เจ๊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 
เอาใส่วัน
เจ๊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 อีกอะ เออนั่นก็เออนั่นนั่น เออ
ยามือตุ่นหน่อย
มีให้เนี่ยยิ้มกัน
เออเจ๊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 
ปีเก่าก็ล่วงไปแล้ว ปีใหม่แก้วมารอดมาถึง ลูกๆ หลานๆ ก็บ่เสียงนิด บ่เสียงนั้น ทุกสิ่งทุกอย่าง บ่ลืมป้อลืมแม่ทุกสิ่งทุกอย่าง เนี่ย
เอ้ย ลูก
ขออวยพรหื้อลูกหื้อหลานมีความสุข สิ่งใดสมความปรารถนาทุกสิ่ง คิดสิ่งใดสมดังใจ มีลูกมีหลานสอนอยู่ถ้อยคำ ทุกสิ่งทุกอย่างขอมีความสุขเด้อ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สุขัง พะลัง
สาธุ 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 อ้าว
สาธุ ปอดที่โผหลานได้ร้อย อันนั้นจึงไปที่หลานได้ร้อย จ้า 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 เออ
โอ้โห มาไปมาเลยดิ
ยิ้มอะ ยิ้มอะ ยิ้มอะ
แต่งหน้าแล้ว
เจ้า อีกแล้ว
เซอร์ไพรส์เลยอะแม่
ยิ้มเจ้า
เซอร์ไพรส์
ยิ้มเจ้า อีกอะ
เนี่ย มันก็เป็นอย่างนั้น
โอ้
นี่ก็ใส่ให้หน้าแดงเหมือนทุกคนเลย
เจ้า เออ วันนี้อย่ามาแต่งดีขนาดนั้น
เอ้ย
อุ้มเหรอ อุ้มเหรอ
เดี๋ยว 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 โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
กินนมเนี่ย
ได้
เอ้ย อู้ตัวเอง
จ้า เอ้ย เดี๋ยว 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 เอา มัน
เออ เออ อุ้มนะ อุ้มนะ ให้กินนม
อยากกินนมก่ะ
เออ
กี่โมงคะ กี่บ่ายโมง